สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับ แนวข้อสอบนักวิชาการ ศึกษาของสพฐนะครับ ซึ่งจะเปิดสอบในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ ห้า แล้วนะครับ จำนวน 10 ข้อเหมือนเดิมนะครับ เรามาชมกันครับ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปัจจุบันคือใคร กไก่ นายอัมพร พิณสา ขอไข่ นายสุเทพ ชิตยวงศ์ คอควาย นายอำนาจ วิชยานุวัฒน์ งองู นายสุพัฒน์จำปาทอง ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคนปัจจุบันชื่อว่านายอัมพร พิณสานะครับ ต่อไปครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันคือใคร กอไก่ นายณัฐพล ทีปสุวรรณ ขอไข่ นางสาวตรีนุช เทียนทอง คอควาย คุณหญิงกัลยา โสพลพนิช งองู นายวิษณุเครืองาม ข้อนี้ตอบนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบัน ข้อต่อไปครับ สำนักงานศึกษาธิการภาคมีทั้งหมดกี่แห่ง กอไก่ สิบสอง แห่ง ขอไข่ สิบแปด แห่ง คอควาย สามสิบหก แห่ง งองู เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง แห่ง ข้อนี้ตอบ สิบแปด แห่งนะครับ สำนักงานศึกษาธิการภาค และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสังกัดส่วนราชการใด กอไก่ สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่ สำนักงานปลัดกระทรวง คอควาย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน งองู สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ สำนักงานปลัดกระทรวง ส่วนราชการใดไม่สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวง คือไม่สังกัดนะครับ กอไก่ สำนักงานกศน ขอไข่ สำนักงานกคศ คอควาย สำนักงานสช งองู สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ข้อนี้ตอบ งองูนะครับ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับ ไม่ได้สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับ ข้อต่อไปครับ ผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรในกระทรวงศึกษาธิการคือใคร กไก่เลขาธิการ กพฐ ขอไข่เลขานุการรัฐมนตรี คอควายปลัดกระทรวง งองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาใหญ่ที่สุดนะครับ ผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรในสพฐคือใคร นี่ถามสพฐนะครับ ไม่ใช่กระทรวง กไก่เลขาธิการกกพฐ ขอไข่เลขานุการรัฐมนตรี คอควายปลัดกระทรวง งองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ข้อนี้ผมน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ กไก่นะครับ เลขาธิการสพฐนะครับ ผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดคือใคร กไก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอไข่ศึกษาธิการจังหวัด คอควายผู้อำนวยการการศึกษาจังหวัด งองูผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรนะครับ ภายในจังหวัดคือศึกษาธิการจังหวัดครับ ข้อนี้ตอบขอไข่ ต่อไปครับใครมีอำนาจในการประกาศเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษานะครับอ่าคือการเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษาไม่ว่าจะเพิ่มหรือว่าลดนะครับ กไก่รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของสภาการศึกษา ขอไข่รัฐมนตรีโดยคำยินยอมของสภาการศึกษา คอควายรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของสภาการศึกษา งองูรัฐมนตรีโดยอนุมัติของสภาการศึกษานะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษาคือรัฐมนตรีนะครับโดยคำแนะนำของสภาการศึกษา ครับ ต่อไปนะครับ ปัจจุบันมีเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมดกี่เขตนะครับคือทั้งประเทศไทยเลยนะครับมีทั้งหมดกี่เขต กไก่เจ็ดสิบเจ็ดเขตขอไข่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเขตคอควายสองร้อยยี่สิบห้าเขต งองูสองร้อยสี่สิบห้าเขตนะครับทั้งประเทศตอนนี้มีเขตพื้นที่การศึกษานะครับอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าเขตนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ห้านะครับตอนนี้เป็นตอนที่ห้าแล้วนะครับ ตอนที่ห้ามีสิบข้อก่อนหน้านั้นก็ออกไปแล้วนะครับสี่ตอนนี้เป็นตอนที่ห้า ถ้าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะตั้งใจทำในทุกๆตอนนะครับย้ำว่าตอนละสิบข้อนะครับ ขอบคุณครับ